สวัสดีค่ะวันนี้ย่าตาก็พามาดู บริเวณตรงนี้เป็นคอกกบนะคะปีนี้ย่ายังไม่ได้นำมาเลี้ยงนะคะ ในบริเวณคอกกบนี้ย่าก็ได้ปลูกผักหวานป่าเอาไว้ประมาณ3หลุมนะคะเนี่ยในบริเวณนี้แล้วก็จะมีทุเรียนอยู่ด้วยต้นหนึ่งนะคะเป็นทุเรียนที่ปลูกไล่เลี่ยกันกับผักหวานป่าคือในปี63นะคะ วันนี้ย่าจะพาเข้าไปสำรวจว่า ผักหวานป่ายังเหลือหรือเปล่าหรือว่าทุเรียนยังเหลืออยู่หรือเปล่าเราไปชมกันได้เลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีต้นหมากเม่านะคะแล้วก็กล้วยหอมทองเขียวนะและมีข่าด้วยนะที่ย่าปลูกไว้ในบริเวณรอบๆนี้ อ๋อหลุมนี้ยังเหลือต้นผักหวานป่ายังเหลือนะคะเดี๋ยวย่าเอา หญ้าออกให้ก่อนนะวันนี้ เอาหญ้าออกให้แล้วเรามาชมกันเลยว่าผักหวานป่าโตขนาดไหนก็ถือว่าโตใช้ได้เลยนะคะจากการที่ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะในปี63อันนี้นี่ในมุมนี้ย่าไม่เคยพามาดูแม้แต่ตัวย่าเองก็ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะคะ ตรงนี้เป็นหลุมที่2นะคะนี่หญ้าลุมเต็มเลยนะคะหลุมที่2เราไปดูซิว่าผักหวานป่าเหลือไหมโอ้รอดค่ะเดี๋ยวเอาหญ้าออกให้ก่อน อันนี้เป็นต้นที่2นะคะเนี่ยหญ้าเอา ต้นไม้ต้นหญ้าออกให้เขาแล้วนะคะนี่ก็ถือว่าโตอยู่เหมือนกันนะคะนี่ หลุมนี้เป็นหลุมที่3นะเป็นหลุมสุดท้ายไปดูกันว่าผักหวานป่ายังรอดอยู่หรือเปล่านะคะอ๋อนี่เห็นยอดโผล่ออกมาถือว่ารอดเดี๋ยวหญ้าเอาดินเอาต้นไม้ออกต้นหญ้าออกให้เขาก่อนนะคะ ต้นที่3หลุมที่3ก็เหลือนะคะอันนี้หยอดไว้3เมล็ด รอดทั้ง3เมล็ดเลยนะคะนี่ อยู่ในบริเวณนี้จะมีผักหวานป่าอยู่3หลุมนะก็มีข่าพันเหลืองหัวใหญ่อยู่อีก2กอนะคะอันนี้เป็นกอที่1นะ ตัวนี้ก็เป็นกอที่2ปลูกไว้แล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะคะบริเวณนี้อยู่ติดกับบ่อกบนะคะมีความชื้นก็เลยไม่ตายนะ ว่าเราเอาหญ้าออกให้แล้วนะผักหวานป่าในบริเวณนี้นะ ต้นที่2ก็รอดนะต้นที่3ก็รอดถือว่ารอดตายทั้ง3ต้นบริเวณนี้ก็จะมีตะไคร้แล้วก็มีทุเรียนนะคะอันนี้ทุเรียนก็ปลูกตั้งแต่ปี63นะมีมะละกออีกต้นหนึ่งปลูกปีที่แล้วไม่เป็นลูกแต่ปีนี้ติดลูกแล้ว ทุเรียนที่ปลูกไว้รดน้ำมั่งไม่รดมั่งนะคะตั้งแต่ปี63ต้นนี้ไม่เป็นผลนะคะไม่เกิดผลเลย ถ้าจะตายซะมากกว่านะ นี่คือสภาพของทุเรียนที่ขาดน้ำนะคะเนี่ยวันนี้ย่าก็มารดน้ำให้แล้วไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ นี่มุมนี้ผักหวานป่า3หลุมรอดตายทั้ง3หลุมนะคะแล้วก็เติบโตดีด้วยนะทั้งที่ไม่ได้รดน้ำเลย บริเวณนี้จะเป็นดินทรายนะ วันนี้ย่าตาก็มาชมพามาชมผักหวานป่า3หลุมก็ปรากฏว่ารอดทั้ง3หลุมนะคะก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ